สวัสดีทุกๆคนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องวิถีเรานะครับ วันนี้เรามีทริป ไปเที่ยวทะเลกันนะครับ ที่อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ตอนนี้วิถีเราวิถีฟอร์ซ่ายังอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็ทริปนี้จะพาทุกๆคนไปเที่ยวทะเลกันนะครับ ไปสถานที่ที่ยังพอ เที่ยวได้นะครับ เนื่องจากเรายังอยู่ในสถานการณ์ควบคุมโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะฮะ ก่อนอื่นฝากทุกคนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ กับการเดินทางครั้งนี้กับทริป ในจังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอท่าศาลาจัง นะครับที่ ชายหาด มันเป็นหาด จะว่าเป็นหาดส่วนตัวก็ไม่ก็เรียกได้นะครับ ซึ่งเป็นหาด ที่ไม่ได้เปิดเป็นทางการแบบมีพวก บังกะโลมีร้านอาหารอะไรอย่างนี้นะครับ มันเป็นหาดที่แบบ สามารถที่จะลงเล่นน้ำได้นะครับ ก็วันนี้ก็จะ วิถีเราวิถีฟอร์ซ่าก็จะพาทุกคนไปเที่ยวกันนะครับ โอเคเดี๋ยว เราเดินทางไปด้วยกันนะครับ ชมบรรยากาศสองข้างทาง ไปด้วยกันครับผม ทุกคนเห็นภูเขาทางซ้ายมือนู่นไหมฮะ ตรงนู้นเป็นหุบเขารามโรมนะครับ ที่เห็นมีเมฆปกคลุมนะครับ เป็นเขารามโรมเป็นที่ตั้งของเอ่อ ศูนย์กระจายสัญญาณ ทีวีของ หลายๆช่องนะครับ ช่องเจ็ดช่องเก้าช่องสามนะครับ แต่บนนั้นจะ มีอากาศเย็นตลอดทั้งปีนะครับ อุณหภูมิจะอยู่ที่ เอ่อ ตีว่ายี่สิบนะครับ ประมาณยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดองศาเนี่ยแหละครับ แต่ว่า ยังไม่ไม่เคยขึ้นสักสักครั้งนะฮะ ทุกๆคนก็ชมบรรยากาศไป พร้อมๆกันนะครับ กับการเดินทางทริปวันนี้นะครับ อันนี้คือสะพานข้ามรางรถไฟนะครับ จะเป็นรถไฟสายนครศรีธรรมราชนะครับ แยกมาจากเขาชุมทองนะครับ ชุมทางเขาชุมทอง เข้าไปฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นวิ่งเข้าสู่ตัวเมืองนครนะครับ ทริปนี้ก็ พาฟอซ่า มา ขี่ เที่ยวในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เท่าที่สถานที่จะ สะดวกต่อการ ท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ อาจจะมีการ บังคับใช้ ข้อปฏิบัติในการควบคุมโรคระบาดด้วยนะฮะ เราก็ปฏิบัติตามกฎ ที่ออกมาแล้วก็อันไหนที่เราสามารถเข้าไปได้หรือเข้าถึงได้เราก็ก็ไปนะครับ แต่ว่าอันไหนที่ ที่ เข้าไม่ได้ก็เราก็ ทำตามข้อปฏิบัติของทาง หน่วยงานของรัฐนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกแดดร้อนมากครับ นี่ขนาดยังไม่ สิบเอ็ดโมงนะครับเนี่ย ตอนนี้อยู่ถนน อ้อมค่ายนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้จะเป็นค่ายวชิราวุธนะครับกอง เป็นกองทัพภาคที่สี่นะครับ เราจะอ้อมดอนเราอยู่บนถนนอ้อมค่ายเดี๋ยวตรงไปก็จะไปออก หน้าค่ายฝั่งตำบลท่าแพนะครับตรงนั้นจะเป็นที่อนุสาวรีย์ พ่อจ่าดำนะครับ ดูด้านซ้ายมือฮะทุกคน ดูนู่นฮะนั่นคือเทือกเขาหลวงนะฮะ ดูครับโอ้โหทุกคน นี่คือวิวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ สวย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  ถ้าเพื่อนๆจะมาสัมผัสวิวแบบนี้ก็สามารถขี่มาได้ อยู่บนถนนอ้อมค่ายนะฮะ ทุกคนดูด้านหน้าฮะ โอ้โห สวยจังเลย นั่นคือเทือกเขาหลวงนะฮะที่อยู่ด้านหน้า แล้วเดี๋ยวเราจะไปกับรถ ข้างหน้า โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ หน้าค่ายตรงตำบลท่าแพนะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะ เข้าสู่ ค่ายวชิราวุธกองทัพภาคที่สี่นะฮะตรงด้านในก็จะเป็น อนุสาวรีย์พ่อจ่าดำนะครับ เราก็จะขี่ตรงไปมุ่งหน้าสู่ อำเภอท่าศาลานะครับ เดี๋ยวเราก็ขี่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวถ้าไปเจอชายหาดที่แบบสามารถที่เป็นแบบออกส่วนตัวส่วนตัวหน่อยนะครับผู้คนไม่เยอะเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปนั่งกินอาหารเที่ยงกันนะครับ นี่แดดค่อนข้างแรงนะครับแต่ว่าตอนขี่รถแบบลมปะทะแบบนี้ก็ไม่ไม่ร้อนนะฮะลมเย็นๆสบายๆอาจจะเป็นเพราะว่า อยู่ใกล้ ชายหาดด้วยหรือเปล่านะฮะมันก็จะเย็นๆสบายๆ ทุกคน ตอนนี้ฝนตกแดดออกนะฮะ แดดเปรี้ยงๆเลยแต่มีฝนตกลงมาปะแปะปะแปะแล้วเนี่ยฮะ นี่เหรอ ตอนนี้กำลังหาเส้นทางเข้าสู่หาดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราน่าจะ มีการงงๆนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาถนนด้านในที่จะมุ่งสู่ชายหาดนะครับแต่เดี๋ยวขอ อาจจะอาจจะต้อง อาจจะต้องขี่เลือก เส้นทางก่อนเพราะไม่แน่ใจว่า มันจะมีตรงไหนที่เราสามารถที่จะ เข้าไป นั่งกินข้าวได้บ้างนะครับ โอเคเมื่อกี้โอเคทุกคนก็ผจญภัยไปด้วยกันนะครับเพราะว่าก็ไม่ค่อยแม่นเส้นทางสักเท่าไหร่นะฮะก็เดี๋ยวเราก็มั่วๆไปก่อนนะครับ ไม่บรรยากาศก็จะเป็นที่นี่จะเป็นการทำประมงนะครับเพราะว่ามันจะอยู่ปากน้ำนะครับ น่าจะหลงหรือเปล่าครับท่านผู้ชม ถ้ามองในแง่ดีอ่ะการที่เราไม่ได้ ดูเส้นทางมาก่อนเราจะได้เส้นทางใหม่ๆนะครับ ก็เหมือนกับการใช้ชีวิตเหมือนกันนะครับบางทีเราดำเนินชีวิตในสิ่งที่แบบไม่เคยทำ มาก่อนเราจะได้ สิ่งใหม่ๆที่อาจจะเป็นสิ่งที่ตัวเองถนัด ก็เป็นได้นะฮะ โอเคทุกคนตอนนี้เรามาริมหาดแล้วนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนซ้ายขวาซ้ายดีกว่าเนาะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับแต่เดี๋ยวขอ เลือกมุมนั่งกินข้าวก่อนไม่รู้ว่าตรงไหนมัน มันลงไปได้บ้างนะครับ เป็นไงฮะทุกคนบรรยากาศตรงนี้หาด แถวแถวอำเภอท่าศาลานะครับ เดี๋ยวเราจะพยายามหา มุมส่วนตัวก่อนนะครับ โอเคทุกคนเราเรามาถึงชายหาดแล้วนะครับคือเราพยายามเลือก จุดที่ไม่ค่อยมีคนแล้วแบบเป็นส่วนตัวส่วนตัวหน่อยนะฮะ เดี๋ยวขอ จอดรถจอดอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะ ถ่ายบรรยากาศ ริมหาดตรงนี้ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับเราเที่ยวทะเลด้วยกันที่อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ ก็ นี่ครับ เรา มาถึงจุดหมายแล้วก็นั่งกินข้าวกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ หลานๆป้าๆน้าๆกำลังกินข้าวกันอยู่นะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ กับ ชายหาดท่าศาลา นครศรีธรรมราชนะครับ ตรงนี้มันเป็น หาด ที่แบบอยู่หลัง บ้านของชาวบ้านแล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นวัดนะฮะ เพื่อนๆดูจะเป็นวัดนะครับ แล้วก็ บรรยากาศจะประมาณนี้นะครับ โอเค คนก็ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ วันนี้ฟ้าสวยนะครับ ไม่มี เมฆฝนนะครับ คนดู บรรยากาศครับ ฝนเริ่มตกลงมาแล้วนะฮะ เพื่อนๆดูฝั่งนู้นน่ะ ฝนเริ่มเห็นเป็นเขาฝนแล้วนะครับนั่นนะฮะ ที่นี่ก็อยู่ในอำเภอท่าศาลานะครับ อยู่แถว ไม่ไกลจากตัวอำเภอนะครับ มันเป็นหาดที่แบบส่วนตัวนะครับ ก็มานั่งกินข้าวมานั่งชมวิวชมบรรยากาศได้แบบสงบนะครับ ไม่ไม่มีคนพลุกพล่านนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินทางกลับกันแล้วนะครับ ขอบคุณสถานที่สวยๆนะครับ ขอบคุณธรรมชาติที่ ที่ให้เราได้มาเสพบรรยากาศกันนะครับ ก็วันนี้ท่องเที่ยวกับวิถีเราวิถี Forza สามห้าศูนย์นะครับ อันนี้ก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ อุ้ยอุ้ยสายสาย นี้เราก็ออกมาจากชายหาด ท่าขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้จะเดินทางกลับละ ก็ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ กับวันนี้ทริป เที่ยวทะเล ชายหาดท่าขึ้นนะครับ จังหวัดที่อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วเรามาเจอกันใหม่กับการเดินทางกับเรื่องราว แบบวิถีเรา นะครับ วันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับผม